คุณกุ้งบอกว่ามีภาวะเสี่ยงตอนนี้ 35 สัปดาห์ 6 วัน เด็กตัวเล็กและน้ำคร่ำน้อยพยายามดื่มน้ำวันละ 3 ลิตร นับลูกดิ้น เป็นความดันด้วยค่ะ ก็ต้องทำแบบนั้นละค่ะ <laughs> แต่ถ้าจะให้หมอแนะนำนะคะ ก็คือ ต้องเฝ้าระวังภาวะครรภ์เป็นพิษด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ามีแบบนี้แสดงว่ารกเสื่อมนะคะ ก็เกิดจากภาวะความดันเนี่ยแหละค่ะเนาะ แล้วทีนี้ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ ว่ารกนะมันเสื่อมจนถึงขั้นต้องรีบเอาน้องออกมาหรือเปล่า ภาวะเนี้ยถ้ารกเสื่อมมากๆนะคะ น้องมีโอกาสเสียชีวิตในครรภ์ได้ตลอดเวลา นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะติดตามนะคะ ดูการทำงานของรกโดยการอัลตราซาวด์เนาะใช้ดอปเปอร์อัลตราซาวด์ดูน้ำหนักของน้อง ดูน้ำคร่ำติดตรวจสุขภาพเด็กนะคะ ถ้า ต่ำมากๆนะคะ มีปัญหามากๆ อาจจะต้องติดตามอาทิตย์ละ2ครั้งเลยด้วยซ้ำหรือว่า3วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อดูการทำงานของรกเป็นระยะนะคะ ถ้ามีปัญหาเยอะๆนะคะ37 สัปดาห์เนี่ยอาจจะต้องเอาออกแล้วนะคะ ถ้าเยอะกว่านั้นอีกอาจจะ30เนี่ยอาจจะต้องเอาออกช่วงนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แนะนำให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าคุณหมอเขา เราดูแลไม่ถึงขั้นที่หมอบอกนะคะ ที่เราทำได้ด้วยตัวเองก็คือการนับลูกดิ้น นับทุกวันให้เกิน10ครั้งใน12ชั่วโมงนะคะ การดื่มน้ำช่วยไหมมันก็ช่วยบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าสาเหตุของคุณมาจากรกทำงานไม่ดีนะคะ